พูดสิฟิลิป
ชอบซานตาคลอสให้ของเล่น
อ๋อชอบสนุกก็ได้ของเล่นด้วย แล้วชอบไอ้นี่ไหมบัวจู้ไหม
ไม่
ชอบกวางเรนเดียร์ไหม ไปดู อุ้ยหนาวค่ะทุกคนหนาวมากๆเลย ได้เดี๋ยวแม่จะพาไปดูหิมะนะ หิมะตกแล้วเด้อ โน่นโรงผักแม่จะเป็นยังไงมั่งก็ไม่รู้นะคะทุกคนค่ะ ดูสิคะ ขาวไปหมดแล้วนะคะตรงนี้นะคะ โอ้ตาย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  ดูสิคะ อุ้ยต้นไม้ หนาวมากค่ะ ต้นอันนี้ตายไอ้ไม่ตายหรอก เดี๋ยวปี ต้นเขาเรียกว่าต้นราสเบอร์รี่เนาะ ดูดิ เดี๋ยวปีหน้านะคะเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาใหม่นะคะตอนหน้าร้อนเนาะทุกคน ขาวไปหมดแล้วค่ะบ้านนี้นะคะขาวแล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างๆกันนะคะโอ้ย หนาวมากเลยทุกคน หนาวจริงๆเนี่ย โอ้ กี่องศาเลยนี่น่าจะ2 องศา นะต้นไม้ เย็นมาก อันนี้ถ่ายบริเวณ รอบบ้านให้ดูนะคะเพื่อนๆ โอ้โหหนาวจริงๆเลย บรรยากาศข้างๆค่ะ ข้างบ้าน ดูต้นไม้ หนาวจริงๆเลยนะทุกคนค่ะ โอเคเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ โรงผักของแม่นะคะหลังจากที่ หิมะมันตกเนาะว่าข้างในนะจะมีอะไรเหลือหลงเหลืออยู่บ้าง จะมีต้นอะไรหลงเหลืออยู่บ้างนะคะโอ้หมาก็เห่าจังเลยนะทุกคน เข้าไปดูพร้อมกันเลยนะคะ ดูดิ จะเปิดได้หรือเปล่าเฮ้อ อุ้ย ทุกคน เปิดไม่ได้อ่ะ มันเป็นน้ำแข็งอะคุณค่ะทำไงอะฉันเข้าไปไม่ได้ อ๋อได้แล้วได้แล้ว อุ้ยดอกไม้ยังหลงเหลือ เดี๋ยวต้องเอาเข้านะ เอาดินเข้าไปที่อยู่ค่ะทุกคน ดูดูดู ผักชีนี่ยังได้กินอยู่นะเนี่ย อันนี้ก็ เดี๋ยวต้องทิ้งแล้วนะคะเดี๋ยววางกล้องตรงไหน โอ้โหดู อันนี้คือโมไม่ได้มานี่นะ สามีนะคะเป็นคนมา <laughs> เอาอันนี้ออก ดูเดี๋ยวทุกคน นี่คือสภาพนะคะสภาพ นี่ยังมีดอกไม้เห็นไหมดอกไม้นี่เป็นดอกไม้เมืองหนาวเลยทุกคนดอกไม้ก็คือ ยังอยู่เนาะยังไม่ตายนะคะ ดอกไม้ก็ยังอยู่ ไม่มีอะไรหลงเหลือแล้วค่ะ เพราะว่าหนาวมากเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแม่ต้องทำความสะอาดโอเค มาดูกันไงคะว่า มาดูกันว่า หนาวแล้วจะเป็นยังไงนี่หิมะเริ่มเกาะข้างบนแล้วทุกคนเห็นไหม เริ่มเกาะหลังคาแล้วนะคะเดี๋ยวต้องมากวาดหิมะนะคะทุกคน ถ้าไม่กวาดเดี๋ยวมันจะหนาเนาะหนาแล้วก็พังลงมานะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันนะคะ ดูข้างนอกกันนะคะ หมาเห่า เห่าอะไร เห่าอะไรกันเจ้าเธอ หนาวมากๆโอ้ยหนาวทุกคนค่ะ พูดไปก็สั่นไปนะคะ ใส่ชุดใส่เสื้อผ้ามานะคะแค่ตัวเดียวนะคะทุกคนจะให้ดูว่า สองแม่ลูกเมืองหนาวนะคะ อันนี้ก็คือสองแม่ลูกเมืองหนาวจริงๆนะคะ ตามชื่อช่องเลยนะทุกคนค่ะ เย็นเย็นเย็นนะคะ ตัวสั่นไปหมดเลยดูข้างหลังค่ะเพื่อนๆบรรยากาศดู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  นี่โรงผักแม่ โอ้ เย็นมากนี่ก็คือชื่อเมืองว่า Karasjok นะคะเมื่อกี้ไปใส่เสื้อมาเพิ่มนะคะเพราะว่าหนาวมากๆเลยนะคะ Karasjok นี่ก็จะเป็น อยู่ทางเหนือเนาะ จะเป็นเขตที่ติดกับฟินแลนด์นะคะฟินแลนด์ก็คือนั่งรถจาก Karasjok ไปเนี่ยประมาณ17 นาทีได้นะคะก็จะเป็นข้ามเขตไปฟินแลนด์ได้ไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเป็นเขตต่อแดนกับประเทศฟินแลนด์นะคะหมาก็เห่าเหลือเกินทุกคนเอ้ย วันนี้แม่ก็พามาดูนะคะว่าทำไมแม่ถึงตั้งช่องว่าสองแม่ลูกเมืองหนาวนะคะก็คือ โมคิดว่าเมืองที่โมอยู่เนี่ยมันหนาวมากๆนะคะหนาวจริงๆหนาวมากๆเลย แล้วก็หิมะก็จะมาเร็วกว่าเขาหนาวก็จะหนาวกว่าเขานะคะ จะหนาวกว่าเขาแต่ก็อยู่มาได้จนถึง4 ปีแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็ทำตัวให้ชินเนาะกับสภาพอากาศแล้วก็สภาพแวดล้อมแล้วก็ผู้คนนะคะ แต่ว่าที่โมอยู่นี่ก็คือจะอยู่ติดภูเขาเนาะแล้วก็แม่น้ำฟิลิปมานะคะมาเนี่ยมาตรงนี้นะ แล้วก็ มันจะเป็นแบบธรรมชาติสุดๆอะวันดีคืนดีนะก็จะเห็นกวางนะคะ กวางมูสกวางป่านะคะ ลงมาจากเขาเนาะ ลงมาจากภูเขาแล้วก็มาหากินต้นไม้ต้นหญ้านะคะ เพราะว่าตอนนี้บนเขาก็เริ่มหนาวแล้วเนาะ จะมีต้นสนต้นบนโน้นเห็นไหมเห็นไหมสีเขียวๆ ต้นนี้ก็คือจะที่จะยังเขียวอยู่ใช่ไหมลูก ฟิลิปชอบไหมลูกชอบไหม snow ชอบไหมครับ ที่เราบอกฟิลิปชอบ snow นะคะสองแม่ลูกเมืองหนาวก็คือต้น เรื่อง
ที่ชอบสโนว์เส้นแล้วก็ได้ไอ้ของเล่น
โอ้ได้ของเล่น ชอบ julenissen นะคะ ชอบซานตาคลอสนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันเนาะ เมือง Karasjok นะคะ เมืองที่โมอยู่ชื่อว่าเมือง Karasjok นะคะเพื่อนๆคะ ตอนนี้เมือง Karasjok ก็กลายเป็น ขาวไปหมดทั้งเมืองแล้วนะคะ ก็จะมีแต่หิมะแล้วนะคะ จากนี้ไปนะคะ ก็จะต้องเดินเหยียบตรงหิมะกันทุกวันนะคะ เราจะหนาวกันไปจนถึงเดือนประมาณ5-6 เดือนนะ ไปสิ้นสุดนะคะ หิมะเริ่มละลายก็ประมาณเดือนเมษา เมษานะคะ ประมาณเมษาปลายปลายเดือนเมษา เท่ากับว่าเราต้องอยู่กับหิมะกี่เดือนเนี่ย11 12 1 2 3โอ้6 เดือนเลยนะคะเพื่อนๆ แต่โมก็อยู่มาได้จนถึง4 ปีแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เดินทางถึง4 ปีแล้วเนาะ ก็ต้องอยู่กับมันเนาะทุกคนเนาะต้องสู้ๆใช่ไหมคะสู้ๆนะคะ ทุก ๆ อย่างนะคะ ต้องสู้นะคะ หนาวก็ใส่เสื้อผ้าหนาๆนะคะ ร้อนก็เปิดพัดลมเนาะเปิดแอร์ เราก็ต้องเรียนรู้กันอยู่ให้ได้ค่ะ แต่ตัวนี้รำคาญเสียงหมามากเลยทุกคนค่ะ จะเห่าเลยนักหนานะคะ ทุกคน โอเคนะคะ เดี๋ยวนะคะ วันนี้แม่ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะถ้าใครชอบนะคะ คลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้า บ๊ายบายบ๊ายบายเล่นอะไรลูก snow เหรอ หืม เด็กน้อยเล่นน้ำแข็ง หืม ทำอะไร ฮะ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ผมชอบ snow ไหมครับ พูดสิ ฟิลิป
ชอบซานตาคลอสให้ของเล่น
เขาชอบ snow เขาได้ของเล่นด้วย แล้วชอบไอ้นี่ไหมบัวจู้ไหม
ไม่
ชอบกวางเรนเดียร์ไหม